สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็แสดงความดีใจกับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนชาวครีเอเตอร์ที่ได้รับโบนัสนะคะ ได้รับการตั้งค่าโบนัสวันนี้วันอังคารที่ 23 เมษายนซึ่งจะได้ วันนี้นะคะ โบนัสได้ตั้งค่าไปแล้วเรียบร้อยเนาะก็คือ ก่อนที่จะเข้าไปตั้งค่านะคะ การตั้งค่าก็คือลิงก์กับข้อมูลเก่าเลยที่เราเคยลงไว้ในการตั้งค่าดาวเนาะท่านไหนที่ตั้งค่าดาวไปแล้ว หรือว่าตั้งค่าโปรแกรมสมาชิก หรือตั้งค่าโฆษณาใน Steam ไปแล้วนะคะ มีข้อมูลเก่าก็คือลิงก์กับข้อมูลเก่านะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตั้งค่าการตั้งค่าอะไรต่างๆเนาะอันนั้นคือการกรอกข้อมูลก็ขอให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกๆคนก็สามารถ search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ก็มีหลายๆท่าน ที่ผ่านการตั้งค่าแล้วออกมาแบ่งปันความรู้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็เข้าไปศึกษา เพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนท่านยายพรก็คือผ่านการตั้งค่า ดาวเนาะโฆษณาใน Steam ก็โปรแกรมสมาชิกก็ผ่านแล้ววันนี้ก็ได้รับโบนัสนะคะเนาะก็ตั้งค่าเสร็จไปแล้วเรียบร้อยก็ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณตัวเองด้วยเนาะที่ก็หมายถึงการทำงานในระดับเป็นขั้นตอนต่อไปในการทำงานของเรา <laughs> ก็ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้โบนัสก็ นะคะ ก็คงจะได้รับเชิญเหมือนกัน ตื่นมาเปิด Facebook ก็เห็นที่หน้าเพจเลยนะก็งงๆอยู่นะคะ ได้มาแบบงงๆก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เห็นเพื่อนๆเขาได้การตั้งค่า โบนัสกันเนาะ นะคะ ก็เลยเข้าไปศึกษารายละเอียดดูว่าได้มาแบบไหนยังไง แล้วต้องทำยังไงโบนัสคืออะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็เลยเข้าไปศึกษาได้ ข้อมูลมานะคะ ก็ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ค่ะก็คือเข้าใจว่า โบนัสก็คือเป็น กำลังใจนะคะจากเจ้าของบริษัทที่ให้กับพนักงานของเขานะคะเนาะประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจนะคะที่ทางบริษัทให้เรามาเนาะก็คือให้จาก Facebook นะคะ ให้กับพนักงานของบริษัทก็คือครีเอเตอร์อย่างเราๆทุกๆท่านนี่แหละนะคะเนาะ คนขยันนะคะ เป็นรางวัลคนขยันนะคะก็คือให้กับคนที่อยู่ในกฎก็คือที่รักษากฎ ที่ลงคลิปสม่ำเสมอ ก็เลยแจกให้นะคะ เป็นกำลังใจเนาะแต่บางท่านก็ยังไม่ผ่านอะไรแต่ว่าก็ได้โบนัสนะคะมาเป็นกำลังใจเนาะบางท่านก็ผ่านหลายๆอย่างแล้วก็วันนี้ได้โบนัสด้วย แสดงความยินดีกับทุกๆคนนะคะเนาะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็มาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ มาเรียนรู้เพิ่มเติมใครที่รู้แล้วก็เข้ามาทบทวน เพิ่มเติมได้เนาะใครที่ มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปของธัญไมพรได้นะคะ โบนัสก็คือการเพิ่มพูนรายได้ของคุณด้วยฐานะครีเอเตอร์ด้วยโปรแกรมประสิทธิภาพข้อกำหนดในโปรแกรม สร้างรายได้เสริมโดยโปรแกรมประสิทธิภาพสามารถให้คุณมีรายได้จากการสร้างรายได้จากเนื้อหาที่น่าสนใจนะคะ ก็สร้างรายได้โดยวิธีของคุณเลือก โดยวิธีที่คุณเลือกตั้งแต่การสร้างวิดีโอหรือว่าการ ถ่ายภาพ การโพสต์ข้อความและก็อื่นๆ ติดตามประสิทธิภาพของคุณและใช้ หลักปฏิบัติที่ดีที่สุดติดตามรายได้และประสิทธิภาพ รายได้เนื้อหาในข้อมูลเชิงลึกเรียนรู้เพิ่มเติม กับวิธีเตรียมตัวให้พร้อม รับความสำเร็จโดยทำตามหลักปฏิบัติให้ดีที่สุด เพิ่มรายได้ด้วยโบนัสฐานะครีเอเตอร์ผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้น เสริมรายได้ของคุณเมื่อเข้าร่วมโปรแกรมโบนัสค่ะ โบนัส คุณสามารถเสริมรายได้โดยการสร้างเนื้อหาที่น่าดึงดูด สร้างรายได้ในแบบของคุณ ที่คุณต้องการนะคะ ตั้งแต่การสร้างวิดีโอสตรีมสด คือการไลฟ์สดนะคะ ไปจนถึงการใช้เครื่องมือการสร้างรายได้ของคุณที่คุณสามารถรับเงินได้หลากหลายวิธี รับสิทธิ์การเข้าถึงง่ายๆ ค้นพบโปรแกรมใหม่ๆได้ง่ายๆในที่เดียว คุณสามารถเริ่มต้นใช้งานและติดตามความคืบหน้าของคุณได้ง่ายๆ เกณฑ์และคุณสมบัติก็คือ ผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้น ค่ะ ขณะนี้โปรแกรมโบนัส ได้เปิดใช้งานเฉพาะผู้ที่ได้รับเชิญคุณจะได้รับ การแจ้งเตือนหากมีการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ค่ะ โบนัสก็คือ Facebook ต้องการ ให้ครีเอเตอร์สร้างรายได้ง่ายๆ โดยการแสดงความคิดสร้างสรรค์ และทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ค่ะ เข้าร่วมโปรแกรมโบนัสและสร้างรายได้ โดยการอิงจากประสิทธิภาพจำนวนรายได้ Content Challenge ค่ะ Challenge ต่างๆ ที่ให้รางวัล ให้ทะลุเป้าหมายสำคัญและความสำเร็จต่างๆ คุณยังสามารถสมัครเข้าร่วมโปรแกรมโบนัสต่างๆ และเพิ่มยอดเงินรางวัลของคุณให้ถึงที่สุดได้ หากคุณ บรรลุข้อกำหนดที่คุณเกี่ยวข้อง นะคะ ก็คือ สรุปนะคะ อ่านแล้วสรุปเข้าใจง่ายๆก็คือ โปรแกรมโบนัส ก็คือ Facebook ให้เรามีโอกาสมากกว่าครีเอเตอร์ธรรมดานะคะ ในการทำคลิปลงคลิปและการสร้างเนื้อหาที่น่าดึงดูดความน่าสนใจ ให้ผู้คนเข้ามาชมคลิปของเรามากขึ้นนะคะ แต่มีความพิเศษกว่าตรงที่เราได้บรรลุเป้าหมายได้ก็คือการทำ challenge ในทุกๆสัปดาห์นะคะ การทำ challenge ก็จะอยู่ตรง dashboard หน้า dashboard ของเรานะคะ ก็กดเข้าไปดูนะคะในทุกๆสัปดาห์ มีกี่เปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะบรรลุเป้าหมายนะคะ ในแต่ละ challenge ที่ทาง Facebook เขาให้เราทำนะคะ ก็เข้าไปดูนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะคนที่ผ่านการตั้งค่าโฆษณาใน stream แล้วเนาะธัญไมพรก็เข้าไปดูอยู่เรื่อยๆนะคะ การทำ challenge ของเราในแต่ละสัปดาห์นะคะ เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะคะแล้วก็เข้าไปทำ challenge นั้นๆให้สำเร็จนะคะ แล้วเราทำสำเร็จในแต่ละรอบเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำสำเร็จในแต่ละรอบนะคะ รายได้ก็จะเพิ่มจากการทำ challenge นะคะและการทำคลิป ต่างๆ การสร้างเนื้อหา การโพสต์ภาพ การโพสต์ภาพนิ่ง การโพสต์ข้อความคลิปวิดีโอต่างๆ Facebook ก็จะวัดจากประสิทธิภาพ จากการเข้าถึงจากคลิปของเรานะคะ การเพิ่มโบนัส ก็จะมาจากคลิปเหล่านั้นของเรา นี่ก็คือการสร้างรายได้จากโบนัส การสร้างรายได้จากโบนัสนะคะพี่ๆเพื่อนๆสรุปก็คือเราต้องสร้างเนื้อหา แล้วก็ทำคลิปทำงานของเราให้สม่ำเสมอต่อไปเหมือนเดิม ก็คือการพัฒนาคลิปของเราต่อไป Facebook ก็จะเพิ่มรายได้ให้เรา และก็ยังสามารถได้รับโบนัสต่างๆ เพิ่มขึ้น นะคะ ตามที่ Facebook เขาให้มาก็จะได้รับการเข้าถึงมากกว่าครีเอเตอร์ธรรมดา นี่ก็คือข้อดีของการได้รับโบนัสนะคะ ไม่ใช่ได้เงินฟรีๆจาก Facebook นะคะ ก็คือให้เข้าใจตามนี้นะคะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ได้การตั้งค่า โบนัส แล้วก็ต่างๆด้วยนะคะเนาะก็เป็นความ ขยันของเราทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจจากทาง Facebook ที่ให้เรามาเนาะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ